สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เรากำลังนัดกับเพื่อน มาจากกรุงเทพซื้อนาฬิกา Grand Seiko อ๋ออยู่นี่เองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ลัง
ครับผมชื่อโรเบิร์ตครับผมมาจาก Seiko Thailand ครับมาในนามของแบรนด์ Grand Seiko ครับผมวันนี้ก็นำนาฬิกา ที่ได้ชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรครับ must have เนาะเป็นตัวที่ต้องมีเป็นตัวที่น่าสนใจครับแล้วเป็นเครื่องที่เป็นเอกลักษณ์ประมาณนั้น
ตัวท็อปของไซโก้หรือเปล่าครับ
เป็นตัวท็อปของ Seiko อยู่แล้วครับผมสำหรับ Grand Seiko นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ยังไม่แกะซีลนะครับแกะซีลมาจะสวยมากเดี๋ยวเรามาลองขึ้นข้อดูก็ได้ฮะ
ครับ ครับ มั่ง
ไม่ค่อยได้มาจัดโปรอยู่แล้วด้วยแล้วก็
เป็นกระเป๋าครับ
ใช่
กระเป๋านี้ครับ
นี่ของแถม
กระเป๋านี้แถมใบแรกในประเทศไทยเลยครับ
ใช่พูดได้นะอันนี้พูดได้เลยจริงๆมันคือเรื่องจริงอันเนี้ย
สวยมากครับ
อืม
เป็น Grand Seiko ครับ นี่ก็ลองใส่ดู
อือหือ
อายาสวยกว่าแบ็คแมนอีกอะ
ของดี เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs> มาเลยมาเลย
ราคาดีกว่าแบทแมนประมาณ3 เท่าอ่ะ แต่ไม่กี่
มา tengok ยศเดินมัน tengok ยศเดินมัน ยศการเดินของนาฬิกา
เยอะมาก
spring drive ย
อ๋อใช้ระบบ spring drive
เข็มสะกดวิญญาณครับ
เข็มสะกดวิญญาณ Terdengar tak?
เข็มสะกดวิญญาณ
<laughs> ไม่เคยได้ยินแน่เลย ย
นาฬิกา Seiko ราคาแพงครับระดับท็อปเลย อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของ Seiko
ใช่ คือประเด็นคือมันต้องปีนขึ้นไปนะ
Grand Seiko
Data
ไอนาฬิกานี้ออกมาในไทยกี่เรือนครับ
จริงๆในไทยอ่ะครับมันมีมันไม่ใช่ limited อะไรครับแต่มันก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับสามารถสั่งได้ตลอดแต่ว่ามันก็อาจจะมีช่วงที่ของหมดอะไรอย่างเงี้ยมันเต็มเท่าไหร่
มาเรื่อยๆนะ
อ่าฮะ
ซึ่งมันเต็มเนี่ยจะอยู่ได้3 วัน
อ๋อ
ใช่ครับแต่เราไม่ควรไปใส่กล่องหมุนนะ
ครับ
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้ไม่แนะนำ
ไม่แนะนำไม่แนะนำถ้าเป็นจริงๆอ่ะในการ auto ทั่วไปเขาก็ไม่แนะนำนะฮะ
อ๋อทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ถึงกรณีต่อให้มันจะหยุดเดินก็ตาม
อ๋อ
เพราะว่านาฬิกาเวลาที่มันอยู่ในกล่องหมุนนะครับกล่องหมุนเดี๋ยววางไว้ข้างบนนี้ก็ได้ครับ
ครับ ครับ ครับครับ
วางไว้บนเนี่ยนี่ นาฬิกาครับเวลามันเหมือนเครื่องยนต์อ่ะถ้าเราสตาร์ทรถตลอดทั้งวี่ทั้งวันเลยอ่ะมันก็พังถูกไหมครับ
มันก็ไม่มีมันก็ไม่
โอกาสสึกหรอนะ
ไอเจลบีมันจะแห้งอะไรข้างในมันต้องมี
อะไรอย่างนี้มันผมว่าการสึกหรอของเฟืองหรือพวกอะไรนะฟันเฟืองต่างๆที่คมกันบ่อยจนเกินไปก็ไม่ดีคราวนี้พอ
ครับครับ
เรามีนาฬิกาที่เป็น auto เยอะ
ครับ
แล้วเราก็จะมีกล่อง winding เยอะๆ
ครับ
ไอ้กล่อง winding เนี่ยครับถ้าเกิดบางยี่ห้อหรือบางแบรนด์อ่ะมันสามารถที่จะ ปรับได้ว่าให้หมุนแค่ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงอ่ะอันนั้นน่ะได้โอเคอยู่แต่ถ้าเกิดบางอัน
อื ม แสดงว่าเวลาเข้าใจผิดมาตลอดทีนี้เวลาก็ซื้อไอ้กล่องหมุนนั่นแหละ
ฮะ
ว่าไม่ให้นาฬิกามันหยุดไงให้มันเดินตลอด
ครับเข้าใจเลย
แต่มันก็เหนื่อยของมันเนาะ
ใช่มันเหนื่อยแน่นอน
มาบุกามาสิมา มาสิ เดี๋ยวไม่หล่อ
อ่า
เบาไป
เยอะจะมีเสียง ให้ผมลองให้แล้วกันนะครับในเรื่องของการ คือเขาทำระบบใหม่
ครับ
คุณพี่บางก็จะเป็นคนแรกเหมือนกันครับที่ทำ
<laughs>
<laughs> everything เลยวันนี้คือเขาส่งผมมา
ครับ
ทำอะไรแบบนี้เลยครับนายญี่ปุ่นเขาต้องการให้เป็นท่านแรกเลย
อ๋อ อืม
คราวนี้ผมอยากจะให้ลองรบกวนใส่
ใส่อะไรครับ
เป็นชื่อนะครับเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้ครับแต่
เป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยก็ได้ มันจะเป็นเหมือนกับว่า account เราของ Grand Seiko เลย เวลาเราจะสั่งซื้อออนไลน์เงี้ยแล้วกันครับเป็น01
อ๋อ ครับ
อีเมลมีอีเมล
มีเดี๋ยวเวลาใช้กับอันนี้เบอร์อีเมลตัวไหนมันจะมีอีเมลที่ใช้เปิดเครื่องกับ
มันจะขัดมาแบบ
ครับ
สุดแล้วถ้าเกิดได้อ่านรีวิวมาเยอะๆจะทราบใช่ไหมว่า
ถูกต้องถูกต้อง
มันคือนาฬิกาที่เขา1 ใน 4ของโลกอ่ะที่ว่าขัดดีที่สุดแล้ว ที่ผมเข้ามาจับวงการนาฬิกา luxury คือนาฬิกาของ Grand Seiko อ่ะมันดันเป็นนาฬิกาที่ผมรู้สึกว่ามัน make sense สุด ในเรื่องของราคา ในเรื่องของคุณภาพ ในเกือบทุกๆด้านเลยครับในการใส่ใจคือตัวผมเอง ก็ได้มีโอกาสไปดูโรงงานที่สวิตมาตั้งหลายโรงงานนะครับไปอยู่ที่สวิตมาบ้าง ดูดิ
ซีนายามาตมา
เป็น stainless steel
steel นะครับเนี่ย
อ๋อพิซีนายกมี
นี่ steel
การขัดเยอะตุ
นี่คือการขัด
มัน การขัดของไซโก้มันดู
คือเขาเวลาที่นาฬิกาเขาทั่วไปครับเขาจะได้เหล็กมา
ครับ
steel มา316อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็จะไปขึ้นรูปนาฬิกา
สเตนเลสแม่เลขนะมี
316L
316L
ใช่ครับเกรด low carbon คราวนี้มันเป็น steel ที่ดีต่อ
อืม
skin
ที่ผิว
ของคน ไม่แพ้ดีที่สุดแล้วเป็นเกรดเดียวกับเครื่องมือแพทย์ประเด็นมันอยู่ที่ว่า
อุณหภูมิ
แบรนด์อื่นเขาเอา steel ไปขัด เลยไปขัดไปทำนาฬิกาเลยแต่
อืม อืม
Grand Seiko เขาจะเอา steel ที่เขาได้มาไปทรีทเมนต์ก่อน ไปไล่ความร้อนให้ steel เนี่ย มันแข็งกว่าเดิม
ครับ
พอ steel มันแข็งกว่าเดิมเสร็จปั๊บเขาค่อยเอาไปขัดสารสึ
อื ม
มันจึงเงากว่าปกติ
ขัดอะไรนะขัด
ซาราสึ
แต่ละศึก
เขาเรียกว่าซาราสึ
ภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่า
ภาษาญี่ปุ่นใช่ครับซาราสึ
ภาษาญี่ปุ่นเออ โอ้โหมันได้ความเงายอตัวมังเออ
ไม่
ฉ่ำอ่ะ
ไม่ใช่แพลตินัมเนาะ
ไม่ใช
ไม่ใช่
นี่คือแค่ steel นะครับเนี่ย
แค่ steel
โอเค I can buy now
มาแล้ว
โอเคโอเค เนี่ย มันขึ้นเป็น best choice เลย
อืมอืมอืม
เนาะมันขึ้นว่า best choice
อืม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 
ตอนนี้ accounting ทั้งหมดเป็นของพี่ลัง
เออ
อ๋อ
ตอนนี้พี่ลังสามารถจะทำอะไรกับนาฬิกาของ Grand Seiko ก็ได้ ในกรณีที่จะซื้อ
ครับ
ประเด็นอยู่ที่ว่า
เท่ากับ
ส่วนลดอ่ะมันจะไม่มีในนี้แต่
ลงทะเบียน
อืม
พี่ลังอาจจะต้องไลน์มาหา
สามารถที่จะอ่า
แล้วผมอาจจะ
อืม
key code
ครับ
ส่วนลดให้พี่ลัง
อืม
ใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวผมจะจัดการให้
อืม ครับ
คราวนี้ ไม่เป็นไร ไอซื้อไม่ต้องมาดูนาฬิกาดีกว่า
มาดูในการดีกว่า
ใช่
สวยมากเออเนี่ย
แกะแล้ว ไม่ผิดหวังผมพูดเลย
เวลาพี่ลังเองก็เห็นตัวจริงวันเนี้ย
<laughs> ผมก็แบบแต่ผม
<laughs> กลัวไม่มันไม่มีไงแต่นราธิวาสไม่มีใครใส่ไง
ใช่ผมเข้าใจ คือ ผมไม่เคยรู้สึกผิดหวังกับนาฬิกาตัวเอง
<laughs> อืม
ของ Grand Seiko นะครับ
ครับ
ผมไม่เคยรู้สึกผิดหวังตรงที่ว่า ทุกเรือนนะครับ
ครับ
ที่มาถึงคุณลูกค้า 99%ไม่มีใครแบบปฏิเสธ เพราะว่าเหมือนรู้อยู่แล้ว แล้วดูมาพักหนึ่งแล้ว แล้วเราจะรู้ว่าไซส์เนี้ยเราใส่ได้โอเค
อืม
หรืออะไรเงี้ยแต่นาฬิกา Grand Seiko อ่ะมันจะงับข้อมือพอดีหมายถึงว่า
อืม
curve เขาอะครับ
อืม
ต่อให้นาฬิกาดูเหมือนใหญ่แค่ไหนครับ แต่ curve มันจะพอดี
เสียนายมั่ง
นี่ออกแดดนี่วุ้งวิงมากเลย ถ้าออกแดดเนี่ยมันจะปุ้งปิ้งมากเลยครับ
อืม
สวยมาก
เม็ดมะยมอ่ะ
นี่
เออให้เห็นเม็ดมะยมหน่อย
เม็ดมะยมนี่เป็นเม็ดมะยมแอบเนี่ยครับ แล้วก็หมุนได้
อ๋อมันได้เอง
หมุนได้สองฝั่งนะครับ
อ่า GMT GMT
ไป ได้ ใช่ ไปได้ทั้งสองฝั่งเลย
แล้วระบบ GMT อ่ะ
ระบบ GMT มันเขาเรียกว่า Greenwich Mean Time เป็นระบบที่ตั้งเวลาได้สองประเทศ
สองประเทศ
ใช่ครับ มาเดี๋ยวผมขอเข้าระบบนี้ก่อนแล้วกัน เคลียร์ระบบชำระเงินให้ก่อน
ได้ได้ได้ครับ
แล้วเราก็ GMT ของ Grand อะสามารถหมุนได้เลย ถ้าเป็นเครื่อง Spring Drive
อืม ครับ
นะครับ หมุนได้เลย
อืม
กดสุดเสร็จปั๊บกดดันออกมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ jumping out คราวนี้ข้อสำคัญคือตัวนี้ครับ มันจะถอยหลังไม่ได้
ครับ
สมมุติว่าเปลี่ยนไปปุ๊บเงี้ย
อย่าไปถอยหลัง
อย่าไปถอยหลังอย่างนี้ไม่ดี
เดินหน้า
เดินหน้าอย่างเดียว ซึ่งวันนี้วันที่7แล้ว แล้วเมื่อกี้นี้อยู่บ่ายโมงใช่ไหมครับเปิ๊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 บบ่าย แล้วก็ดึงออกมาสุดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ถอยไปนิดนึง ถอยนาทีได้นะครับถอยนาทีได้ถอยชั่วโมงอย่าไปถอยเขา51
51
ประมาณนี้ นี่ฮะ45 51
ครับ
แล้วก็เก็บเป็นมะยม จบการทำงานแค่นี้เลยง่ายๆ แต่จริงๆแล้วอ่ะ GMT เราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเต็มที่เราก็แค่ตั้ง
ไม่ใช้ครับ ผมก็ใช้แบทแมนใช้อะไรไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรกับมันนะ
เต็มที่เราก็ตั้งแค่วันเวลา
แบทแมนแบท
Try to be honest, I'm not good at letting down my guard. I really want it. Before you, I was running in the dark. When you said this was goodbye, that's when I realized I can't live without, I can't live without you. I want you and only you. I got nothing left to lose. Oh.